ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่หกสิบเก้า เจ็ดสิบ บทที่หกสิบเก้า บนยอดเขาชิงสือ ณ ยอดเขาชิงสือ หน้าผาน้ำแข็งตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า ทางเดินบนผา ลาดชัน ระหว่างสันเขากับหน้าผา มีธารน้ำแข็งกระจัดกระจายไปทั่ว ภูมิประเทศสูงชันน่าหวาดเสียวยิ่ง เมื่อเหยียบเท้าลงบนทิวน้ำแข็ง คิ้วงามงอนของเจิ้งชิงฮัน มีหมอกอึมครึมปกคลุมอยู่ หลายปีก่อน นางกับฟู่เหมียวอี้ อาจารย์ผู้มีพระคุณ เคยมาทานน้ำแข็ง บนยอดเขาชิงสือแล้ว สถานที่นี้มีผาน้ำแข็งสูงชันเสียดฟ้า และอันตรายทุกย่างก้าว จากน้ำแข็งร้าว อันมืดมิด ยังมีหิมะถล่มที่ทำให้คนตายได้อีก โดยเฉพาะทางด้านเหนือของยอดเขาชิงสือ เหตุการณ์หินร่วง หิมะถล่ม น้ำแข็งแตกล้วนเกิดขึ้นบ่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ฝังร่างของผู้มาเก็บผลช้างขุย เหลิงนั่วอี ในอดีตคิดไว้ว่าตนเองจะไม่มีทางมาเป็นครั้งที่สอง แต่เพื่อที่จะไม่ให้หลงจินควบคุมอีก วันนี้นางยังคงเสี่ยงอันตรายมาที่ยอดเขาชิงสืออีกครั้ง เจิงชิงฮั่นลงความเห็นว่าทิ้งชีวิตไว้ที่ยอดภูเขาสูงตระหง่าน นี่จึงจะเป็นสถานที่ตายที่ดีที่สุดของหลงจิน หากสวรรค์ไม่จัดการเขา นางก็ต้องคิดหาวิธีสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาให้จงได้ นี่เป็นข้ออ้างที่ฟังดูเข้าทีในการกำจัดหลงจิน เสี่ยวโหเยี่ยแห่งนานฮัวฝังร่างกลางธารน้ำแข็งเพื่อสาวงามผู้รู้ใจ สมกับบทกวีพันปี ที่ว่าตายใต้ดอกโบตัน เป็นผีก็ยังสำราญใจยิ่งนัก ไม่ไกลนัก หลงอันถีบตัวเหินทะยานขึ้น ถีบตัวครั้งเดียวก็ไปได้ตั้งไกลหลายจัง ยามร่อนลงก็ไร้ซึ่งซุ้มเสียงใดๆ วิชาตัวเบาสูงส่งจนยากจะหาผู้ใดเทียบได้ เจิงชิงฮั่นก้มหน้าครุ่นคิด นางพลันตระหนักได้ว่า เหตุใดหลงจินจึงล่วงรู้เรื่องของนางเป็นอย่างดี อาศัยวิชาตัวเบาของหลงอันที่ล้ำเลิศเช่นนี้ ใช้สอดส่องคนผู้หนึ่ง นั้นง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือเสียอีก จวนโหเป็นมังกรซุ่มพยักหมอบ จริงๆ ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้นก็ได้ยินหลงอันกลับมารายงานเจ้านาย เสี่ยวโหเยียธารน้ำแข็งข้างหน้าไหลเชี่ยวยิ่ง ผิวน้ำแข็งแตกกระจายมาก กลางหิมะมีเหยี่ยวหิมะ บินฉวัดเฉวียนจำนวนมาก ยากที่จะทะลวงผ่านได้ ต้นช้างขุย อยู่บนยอดเขา ไม่ขึ้นไปข้างบน ก็ไร้หนทางเก็บได้ หลงจินกล่าวอย่างขึงขังจริงจัง นำทางไป หลงอันมีสีหน้าลังเล ผ่านไปครู่หนึ่ง ทางข้างหน้าอันตราย ยากล่วงรู้ ขอให้เสี่ยวหัวเยี่ยหยุดฝีเท้าไว้ บ่าวจะเก็บผลช้างขุยมาให้ได้เอง ไม่เป็นไร หลงจินเดินเยื้องไปข้างหน้าหลายก้าว หันมาชี้เจิ้งชิงฮัน มีคุณหนูใหญ่ผู้เจ้าเล่ห์กลิ้งกลอก แห่งจวนอัครเสนาบดีคอยช่วยเหลือ ต่อให้สถานการณ์คับขันอันตรายเพียงใด ก็สามารถคลี่คลายได้ ไม่เหตุค่า มังกรซุ่มพยักหมอบ หมายความว่า ซุกซ่อน คนที่มีฝีมือ ความสามารถไว้ค่ะ เจิงชิงฮั่นเบ้ปาก นับเป็นการชมนาง หรือแดกดันนางกันแน่ ลีเฉินที่อยู่รั้งท้ายสุด วิ่งกระหืดกระหอบมา ต้องวิ่งเร็วหน่อย ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆก่อตัวอึมครึม ถ้าหิมะตกหนักขึ้นมา ก็ต้องทำให้คนแข็งตายแน่ ยังมีหน้ามาพูดอีก คนที่เดินช้าที่สุดก็คือเจ้า ลีเฉินหอบหายใจ สถานที่บ้าบออากาศพร่องหายใจก็ลำบาก ทำเอาปวดขมับตุบๆอยู่ตลอด เจิ้งชิงฮั่นหยุดฝีเท้าลง รอจนหลี่เฉินเดินเข้ามาข้างกาย ค่อยลดเสียงลง ยอดเขาจิงสือ มีเหยี่ยวหิมะบินวนเวียนอยู่มาก เหยี่ยวหิมะเป็นสัตว์กินเนื้อ สายตาว่องไวเฉียบคม ทำอะไรต้องระมัดระวังให้มาก ปกป้องตนเอง อย่าได้บุกโจมตีพวกมัน เพราะเหตุใด พวกมันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย กระหายเลือด หากพบสิ่งที่เข้มแข็งกว่าตนเอง จะล้อมวงเข้าบุกโจมตี สายตาของเจิ้งชิงฮั่นเหลือบมองหลงจิน ที่ยืนออกไปไม่ไกล กล่าวเสริมอีกประโยค ภารกิจดีงามเช่นนี้ ย่อมต้องยกให้เป็นหน้าที่ของท่านโห หลี่เฉินเข้าใจในทันที เหยี่ยวหิมะ บนยอดเขาจิงสือ มีรูปร่างใหญ่กว่าเหยี่ยวทั่วไป ปากมีจะงอยแหลมคม เมื่อมันเล็งเป้าหมายได้แล้ว ก็จะโจมตีโดยใช้จะงอยแหลมคม จิกกัดและฉีกถึงเนื้อหนังที่แข็งแกร่งได้อย่างง่ายดาย ลากอวัยวะภายในออกมา มุดศีรษะเข้าไปในช่องท้องของเหยื่อ ลากเอาเลือดเนื้อ และกระดูกออกมาจนหมดสิ้น หลายปีก่อน เจิงชิงฮั่นเคยเห็นฉากนองเลือดนั้นมาก่อน เมื่อหวนคิดถึงยามนี้ ก็รู้สึกผะอืดผะอมขยะแขยงอยู่ ยิ่งเดินก็ยิ่งเข้ามาใกล้ เหยี่ยวหิมะ บินวนเวียนอยู่เหนือศีรษะ พวกมันบินโฉบฉวัดเฉวียนด้วยท่าทางดุร้าย น่าเกรงขาม กลางอากาศ พลางส่งเสียงร้อง แหลม แหบแห้งออกมา หลงจิน เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาของเขาเฉียบคมดุดัน แต่สงบนิ่ง มองทอดไปยังภูเขา ยืนบนธารน้ำแข็งสูงอย่างโดดเดี่ยว แผ่รังสีหน้าเกรงขาม เหยี่ยวหิมะบินวนเหนือศีรษะของเขา คอยกระพือปีก ยั่วยุอย่างโกรธแค้น หากพริบตาหลังจากนั้น เหยี่ยวหิมะกลุ่มใหญ่ก็ว่าผ่าน แท่งน้ำแข็งของผา พุ่งดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เจิงชิงฮั่นเห็นร่างของหลงจิน ถูกเงามืดขนาดใหญ่กลืนกินในพริบตา ไม่ไกลออกไปนัก กระบี่ของหลงจินก็ออกจากฝัก แต่ฝ่าสังหารเข้าไป ในเงามืดนั้นไม่ได้เหยี่ยวหิมะดุร้ายโหดเหี้ยมตีวงกลุ่มรุมเขาไว้เจิ้งชิงฮั่นหันไปส่งสายตาให้กับหลี่เฉินคนทั้งสองรับมือกับเหยี่ยวหิมะไปพลางถอยหลังไปทางเก่าในเวลานี้เองท่ามกลางเงาดำมหาศาลพลันมีประกายแสงวาบขึ้นแสงสีเขียวนั้นแผ่ขยายไประยะเวลาสั้นๆคล้ายกับสวมเสื้อผ้าที่มีสีเขียวสดใสให้กับยอดเขาสีเงินยวงที่เหน็บหนาวจุดที่พลังแสนยานุภาพกึกก้องกำเนิดช่องโหว่หนึ่งปรากฏขึ้นเมื่อแสงสีเขียวสลัวลง แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้าหากเพ่งมองให้ดีก็จะพบว่านั่นเป็นกระบี่เล่มหนึ่งสีของกระบี่กระจ่างใสดุจน้ำในบึงคมกระบี่ทรงพลังโดดเด่นหนึ่งกระบี่แยกเป็นเก้าสายบินโฉบฉวัดไปมากลางอากาศเหยี่ยวหิมะที่เข้ามาใกล้ต่างถูกฟันขาดเป็นสองท่อนร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าพลังมหาศาลที่หมื่นคนยากต้านทานได้นั้นสำแดงออกมาจากกระบี่เล่มนี้เจิงชิงฮั่นชะงักไปสายตาหยุดอยู่ที่กระบี่ยาวพูดคำใดไม่ออกไปเนิ่นนานนึกไม่ถึงว่ากระบี่วิเศษพันปีกลับตกอยู่ในมือของหลงจินรังสีของกระบี่วิเศษตัดสลับไปมาหั่นเหล็กดุจหั่นเต้าหู้สิ่งวิเศษอยู่ที่หนึ่งเงากระบี่มีถึงเก้าสายเก้าร่างรวมเป็นหนึ่งสำแดงอานุภาพออกมาเก้าท่าอย่างหาได้ยากยิ่งจึงเรียกว่ากระบี่เก้าพิฆาตผู้ใช้กระบี่จะต้องเข้าถึงกลไกวิเศษและสำคัญของกระบี่วิเศษนี้มิฉะนั้นกระบี่วิเศษในมือก็เทียบได้กับอานุภาพอาวุธธรรมดาเท่านั้นดูจากสภาพของหลงจินคล้ายว่าคนกับกระบี่ล้อมรวมเป็นหนึ่งคงจะฝึกฝนมานานแล้วขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเหยี่ยวหิมะที่ล้อมรอบเจิ้งชิงฮั่นบางส่วนก็ผลักบินไปทางหลงจินเหยี่ยวหิมะพอได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่สังหารพวกพ้องของมันยิ่งได้กลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งคลุ้มคลั่งขึ้นมาดังคาดเจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้นบนท้องฟ้ามีเหยี่ยวหิมะบินเบียดมาทั่วทุกสารทิศเงาร่างของพวกมันจำนวนมากบดบังแสงสว่างจากท้องฟ้าไปกว่าครึ่งทั้งหมดพุ่งเข้าโจมตีหลงจินสถานการณ์ดุเดือดเช่นนี้ถ้ายังไม่ไปอีกก็เลิกคิดจะปลีกตัวหนีได้เลยมุมปากของเจิ้งชิงฮั่นยกขึ้นเล็กน้อยคิดจะลงจากเขาแต่กลับได้ยินเสียงกู่ร้องดุดันดังขึ้นที่แท้ก็เป็นหลงจินที่สังหารเหยี่ยวหิมะกลุ่มหนึ่งแล้วก็เหินกายไล่ตามนางมาวิชาตัวเบาของเขาล้ำลึกยิ่งพุ่งทะยานไม่กี่ครั้งก็มาหยุดอยู่เบื้องหน้าแล้วเจิ้งชิงฮั่นเจ้าคิดจะหนีหรือขณะที่พูดอยู่นั้นกระบี่ก้าวพิฆาตกวาดลำแสงเจิดจ้าออกมาหลายสายเหยี่ยวหิมะที่อยู่กลางอากาศร้องโหยหวนเสียงดังเส้นผมปลอยหนึ่งของหลงจินปลิวตามลมกระบี่ สร้างความรู้สึกสง่างามน่าเกรงขามอย่างบอกไม่ถูกเจิ้งชิงฮั่นสูดลมหายใจลึกได้แต่หยุดฝีเท้าเสี่ยวโหเยี่ยเข้าใจผิดแล้วข้าคิดจะหาที่ปลอดภัยหลบอันตรายเท่านั้นทางที่ดีเจ้าอย่าได้เพ่นพ่านไปไหนอยู่กับข้าจึงจะปลอดภัยที่สุดหลงจินเอ่ยเตือนต่อถ้ากล้าวิ่งเพ่นพ่านอีกอย่าได้โทษที่กระบี่ข้าไร้ตาดูแล้วหลงจินคงคาดเดาความคิดของนางได้เจิ้งชิงฮั่นได้แต่ใช้นิ่งสยบความเคลื่อนไหวรั้งอยู่ข้างกายเขาเหยี่ยวหิมะบินวนหาโอกาสพุ่งลงมาจากฟ้ามาเป็นฝูงเจิ้งชิงฮั่นใช้กระบี่รับมือภายใต้พลังกระบี่โลหิตของเหยี่ยวหิมะสาดกระจายไปทั่วครึ่งชั่วยามให้หลังใบหน้าและมือของเจิ้งชิงฮั่นก็เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโลหิตกระนั้นยิ่งเข็นฆ่าสังหารมากเท่าไหร่ความดุร้ายของเหยี่ยวหิมะก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นสงครามดุเดือดที่ไร้จุดสิ้นสุดกินเรี่ยวแรงคนหน้าผากของเจิ้งชิงฮั่นมีเหงื่อไหลโซมเผชิญหน้ากับเหยี่ยวหิมะกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าตายไปกลุ่มหนึ่งก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาโจมตีใจก็ตื่นตระหนกลนลานขึ้นเพียงแต่ในยามนี้ไม่ไกลนักกลับมีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นเจิ้งชิงฮั่นหันไปมองตกใจจนหน้าถอดสีเมื่อเห็นหลี่เฉินถูกเหยี่ยวหิมะฉีกถึงแผ่นหลังจนเกิดเป็นแผลลึกถึงกระดูกดูน่ากลัวจบบทที่หกสิบเก้าค่ะต่อกันเลยค่ะบทที่เจ็ดสิบต่อสู้ถึงที่สุด เจิงชิงฮั่นทั้งโกรธทั้งตกใจกระบี่บินออกจากมือพุ่งเข้าหาเหยี่ยวหิมะข้างกายหลี่เฉินหลังจากร้องโหยหวนสองสามครั้งมันก็ถูกฟันฉับขาดเป็นสองท่อนเหยี่ยวหิมะไม่ยอมแพ้กลุ่มรุมเข้ามาโจมตีเจิ้งชิงฮั่นเนื่องจากในมือไร้ซึ่งคมกระบี่เจิ้งชิงฮั่นจึงรีบฟาดฝ่ามือสิบกว่าฝ่ามือออกไปกำลังภายในฟาดใส่เหยี่ยวหิมะจนเลือดเนื้อปลิวว่อนแต่นางกลับไม่ทันระวังช่องว่างที่เปิดโล่งทางด้านหลังเหยี่ยวหิมะเจ้าเล่ห์หาโอกาสรอโจมตีทางด้านหลังนางไม่ทันตั้งตัวก็รู้สึกปวดแปลบที่ข้อเท้าเมื่อหันกายไปมองก็พบว่าจะงอยแข็งของเหยี่ยวหิมะกำลังจิกกัดลงที่ข้อเท้าของนางแน่นไม่ยอมปล่อยเดี๋ยวระฉานสิบนิ้วของเจิ้งชิงฮั่นก็ยุ่มหัวเหยี่ยวหิมะโคจรพลังภายในบีบหัวมันจนแหลกเละเหยี่ยวหิมะไม่ใช่สัตว์มีเมตตาก่อนตายยังไม่วายจิกกัดอย่างแรงจนข้อเท้าของเจิ้งชิงฮั่นเจ็บปวดสุดขีดนางยอบตัวลงกับพื้นข้อเท้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดเนื้อทั้งร่างเต็มไปด้วยเหงื่อเหยี่ยวหิมะตัวอื่นไหนเลยจะปล่อยโอกาสงามเช่นนี้ไปได้รวมกลุ่มกันถลาลงหานางร่างที่กึ่งคุกเข่าของเจิ้งชิงฮั่นโอนเอ็นตามลมใช้แรงทั้งหมดฟาดลมฝ่ามือออกไป สัตว์เหยี่ยวหิมะกลุ่มด้านหน้ากระจายแต่เหยี่ยวหิมะกลุ่มด้านหลังกลับไม่ลดแรงมุมานะยังคงโฉบเข้ามาโจมตีนางเจิ้งชิงฮั่นกัดฟันแน่นยามออกแรงอีกครั้งพละกำลังก็ถดถอยไปห้าหกส่วนเพราะความเหนื่อยล้าอยากจะต้านทานฝูงแร้งที่ถาโถมเข้ามาอย่างดุร้ายได้เห็นอยู่ว่ากรงเล็บแหลมคมดุจใบมีดของเหยี่ยวหิมะใกล้จะตะครุบนางแล้วเบื้องหน้ากลับมีแสงสีเขียวสาดประกายเป็นรังสีกระบี่ก้าวพิฆาตโอบล้อมรอบตัวนางบุรุษข้างกายร่อนลงคล้ายจันทรากลางหมู่เมฆผนึกกลายเป็นลูกไฟเจิดจ้าทำกลางเงาแสงสีเขียวในระยะเวลาสั้นๆก้าวกระบี่ได้ทะลวงออกผาน้ำแข็งบังเกิดสายฟ้าคำรามพลังมหาศาลไม่อาจต้านทานได้ว่าผ่านยอดเขาฝูงเหยี่ยวหิมะล่วงพลูตกจากฟ้าเจิ้งชิงฮั่นมองบุรุษข้างกายนางเสี่ยวหัวเยี่ยแห่งนานหัวหลงจินสายตาของเขาไม่มีความมุ่งร้ายเหมือนยามปกติกลับดูหน้าเกรงขามเปี่ยมอานุภาพก่อนหน้าเจิ้งชิงฮั่นนึกอยากให้หลงจินดับดินบนยอดเขาจิงสือจนกระทั่งตอนนี้ยามคับขันค่อยประจักษ์ถึงเพลงกระบี่ลำเลิศของหลงจินนางกลืนความขมขื่นลงไปสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าร่างก่อนจะเคลื่อนกายไปหาหลี่เฉินเพิ่งขยับตัวได้ก็ได้ยินเสียงกระดูกลั่นดังกึกกึกค่อยรู้ว่าข้อเท้าถูกเหยี่ยวหิมะทำให้หักเสียแล้วนางสะกดกลั้นเสียงร้องไว้คุกเข่ากับพื้นดังตุบไม่เคลื่อนไหวอีกหลงอันรายงานอาการบาดเจ็บของหลี่เฉินสาหัสนักหากรักษาไม่ทันท่วงทีคงอยู่ได้ไม่เกินสองวัน เจ้าส่งหลี่เฉินลงเขาไปรักษาไม่ได้เด็ดขาดหากบ่าวลงเขาไปไม่มีใครคอยดูแลอยู่ข้างกายท่านมีคุณหนูใหญ่ของจวนอัครเสนาบดีอยู่เป็นเพื่อนไม่มีทางเกิดเรื่องได้เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้นกระดูกข้อเท้าของข้าหักกระทั่งเดินยังเดินไม่ไหวหลงจินเดินเข้ามานั่งยองๆลงเบื้องหน้าหญิงสาวฉีกผ้าแถบหนึ่งออกจากร่างพันข้อเท้าให้นางเจ้าไม่ใช่สตรีธรรมดาย่อมต้องอดทนได้แน่น้ำเสียงของเขาหนักแน่นไม่เหลือช่องว่างให้ปฏิเสธเจิ้งชิงฮั่นกล่าวตามจริงทนความเจ็บข้าทนได้แต่เดินกลับเดินไม่ไหวไม่เป็นไรหลงจินผูกผ้าเสร็จก็ย่อตัวลงแบกตัวนางข้าต้องเอาผลช้างขุยมาให้ได้เห็นเจ้าชำนาญรู้ทางดีจะต้องเคยมายอดเขาจิงสือแน่หากไม่สามารถเดินได้ขอชี้ทางอยู่บนหลังข้าก็พอพูดมาถึงขั้นนี้เจิ้งชิงฮั่นก็จนปัญญาน่าแต่เกาะอยู่บนหลังเขาอย่างว่าง่ายบนเขาจิงสือหน้าผาน้ำแข็งตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้าทางเดินผาลาดชันระหว่างสันเขากับหน้าผามีธารน้ำแข็งกระจัดกระจายไปทั่วปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ของหลงจินที่แบกเจิ้งชิงฮั่นเอาไว้บนหลังเขาเดินไปท่ามกลางธารน้ำแข็งสีขาวเวิงว้างล้อมรวมเป็นหนึ่งกับผืนฟ้า และผืนดินอันหนาวเหน็บหลงจินพลันเอ่ยข้อเท้าเจ็บมากหรือไม่ท่านก็ลองหักกระดูกของตัวเองก็จะได้รู้ว่าเจ็บหรือไม่เมื่อเขาฟังกลับไม่โกรธเพียงกล่าวกระดูกหักก็ดีเหมือนกันเจ้าจะได้ไม่มีใจที่จะคิดเป็นอื่นแอบแฝงอีกเจิ้งชิงฮั่นใจเต้นแรงทันใดเข้าใจความในในคำพูดของเขาชัดเจนใจที่นางคิดจะเล่นงานเขาได้ถูกมองออกตั้งแต่แรกเรื่องมาถึงขั้นนี้ก็ได้แต่ช่วยเหลือเขาอีกแรงถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาด้วยกระดูกข้อเท้าที่หักนางก็คงต้องคลานลงจากเขาไปเองหลงจินถามข้างหน้ามีสิ่งใดที่เป็นอันตรายอีกหรือไม่ที่ยอดเขาจิงสือจะมีหิมะตกหนักไม่หยุดทั้งปีหิมะที่เพิ่งตกกับหิมะที่ทับถมเป็นชั้นนั้นไม่มั่นคงยิ่งลมพัดฝนตกหรือกระทั่งการตะโกนเสียงดังก็สามารถทำให้หิมะถล่มได้หากหิมะถล่มก็จะกินอาณาเขตกว้างขวางต่อให้ท่านวรยุทธ์สูงส่งเพียงใดก็ยากจะหลบหนีได้เพราะหิมะถล่มลงมาอย่างรวดเร็วจนไม่มีเวลาตั้งตัวใบหน้าของหลงจินไร้แววหวาดกลัวเขาถามอย่างสุขุมถ้าพบหิมะถล่มควรทำอย่างไรตามสัญชาตญาณแล้วคนจะวิ่งลงจากเขาเจิ้งชิงฮั่นระลึกความทรงจำแต่ว่าวิ่งลงไปข้างล่างกลับอันตรายยิ่งถูกน้ำแข็งหิมะกลบฝังเอาได้ถ้าหลบไปด้านข้างบางทีอาจหลบหิมะได้ใช่ ที่นี่หิมะถล่มบ่อยครั้งหรือไม่ยอดเขาชิงสือเป็นภูเขาที่มีหิมะกองสะสมหิมะถล่มพบเห็นได้บ่อยครั้งอย่างยิ่งหลงจินฟังแล้วกลับเอ่ยเจ้าช่างรอบรู้กว้างขวางกระทั่งหิมะถล่มบนยอดเขาชิงสือก็เคยพบเห็นแซงเป็นคนปัญญาอ่อนมาสิบกว่าปีคิดวางแผนใหญ่อันใดอยู่หรือไม่ทอดสายตามองไปเห็นแต่ขุนนางโฉดวางอำนาจปัญญาชนเสื่อมคุณธรรมสังคมล่มสลายข้าก็แค่วางตัวสงบเสงี่ยมแซงโง่เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางโลกอันโหดร้ายเช่นนี้ไม่ได้มีความคิดอื่นใดความทุ่มเทของเจ้าแค่ใช้เอาชีวิตรอดนั้นนับว่าเสียเปล่าโดยแท้หากใช้สำหรับก่อกบฏนับว่าเหมาะสมหน่อยเมื่อได้ฟังเจิ้งชิงฮันพลันร่างแข็งค้างถ้าท่านอัครเสนาบดีรู้ว่าบุตรสาวสายตรงที่ถูกเขาทอดทิ้งในเรือนด้านหลังจวนเป็นคนที่ซ่อนความสามารถลึกล้ำไว้ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเช่นไรกันฟังเขาพูดจบเจิ้งชิงฮั่นไม่เอ่ยให้มากความเพียงกล่าวเดินอีกสองชั่วยามก็จะถึงยอดเขาสูงสุดของภูเขาน้ำแข็งแล้วท่านยังเก็บแรงรักษาชีวิตไว้เถอะหิมะถล่มฝังคนเป็นเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยมากถ้าไม่สามารถทะลวงออกจากกองหิมะได้ภายในครึ่งชั่วยามก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นสองชั่วยามนานเกินไป ต้องรวดเร็วกว่านี้จึงจะสำเร็จขณะที่พูดอยู่นั้นหลงจินก็โคจรพลังแบกเจิ้งชิงฮั่นลอยข้ามธารน้ำแข็งทุกครั้งที่พบทิวน้ำแข็งขวางทางก็จะถีบตัวเลาะเลี้ยวทะยานขึ้นร่อนลงตามแนวเขาอย่างรวดเร็วเจิ้งชิงฮั่นได้ยินแต่เสียงลมแล่นหวือผ่านหูท่ามกลางอากาศเหน็บหนาวหลงจินทะยานไปอย่างง่ายดายลดทอนระยะเดินทางได้ไปครึ่งหนึ่งกระทั่งเจิ้งชิงฮั่นสังเกตดูตำแหน่งอย่างละเอียดก็พบว่าเวลานี้ได้มาถึงบนยอดเขาน้ำแข็งแล้วเมื่อยืนอยู่บนยอดเขาสูงแงนหน้าขึ้นมองเห็นเมฆเป็นสีเทามืดมัวหูแว่วได้ยินเสียงหมู่นกการ้องสูงสูงต่ำต่ำสลับกันอันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าจะมีหิมะถล่มกลับไปตอนนี้ยังทันอยู่หากรอจนหิมะถล่มทั้งท่านและข้าจะเป็นหรือตายก็ต้องตามแต่ลิขิตสวรรค์แล้วยังไม่ได้ผลช้างขุยข้าไม่มีทางลงจากเขาเจิ้งชิงฮั่นลอบคิดว่าเขาช่างเป็นคนงมงายในรักยิ่งเพื่อสตรีคนเดียวกระทั่งชีวิตก็มอบให้ได้เสียดายที่นี่เลือดของนางยังไม่ได้ชำระก็ต้องลงไปเป็นเพื่อนเขาในปรโลกแล้วขโมยไก่ไม่สำเร็จซ้ำยังเสียข้าวสารไปอีกด้วยอย่างแท้จริงเจิ้งชิงฮั่นกัดฟันกรอดฝ่าหิมะถล่มไปได้ก็สามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ผลช้างขุยดังที่ท่านต้องการหลงจินกำลังจะตอบกลับหากได้ยินเสียงครืนดังมาจากยอดเขาชั้นหิมะพังทลายลงกองหิมะที่ทับซ้อนกันไหลทะลักลงมาตามสันเขาถล่มรวดเร็วไม่อาจต้านทานได้ยังไม่ทันได้ขบคิดก็บรรลุถึงตรงหน้าแล้วเจิ้งชิงฮั่นตะโกนเสียงดังรีบหมอบลงโน้มตัวไปข้างหน้าสองมือปิดหน้าไว้หิมะถล่มกินพื้นที่กว้างยังไม่ทันได้หนีคนทั้งสองก็ถูกฝังอยู่ใต้กองหิมะแล้วจบบทที่เจ็ดสิบค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาดอ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละครแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูลหรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ